สิบ
สอง แล้ววันนี้เราจะมารีวิว
พริกทอด
เย่เป็นขนมเนาะเป็นแบบพริกทอดแห้งๆอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้จะเป็นรสงา มันน่ากินมากนะเอาจริง
เคยกินไหมเคยกินไหม
ฉันไม่เคยกินพริกทอดมาก่อนเลย
ฉันเคยกินแต่เป็นอีกรสหนึ่งน่าจะหม่าล่า
อ่า ก็มาลองดูจะเป็นยังไงค่ะลอง
ใช่ แกะเลย นี่
กินอะไร
สีแบบแดงสด
กินแปลกๆกินแปลกๆอ่าอ่าลองชิมลองชิม
รสชาติอาจจะว้าว ขอเลือกชิ้นที่เล็กที่สุด
นี่เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ข้างในนี้ไม่ใช่เม็ดพริกนะ มันคืองา
อ๋อเหรออาชิมเลยปะ
อืม
อะไรอ่ะ
อ่าอีกชิ้นอีก มันไม่ได้เผ็ดโดดนะ
แต่แบบ
มันเผ็ดทีละหน่อย มันไม่ได้โดดขึ้นมาแบบทีเดียวแล้วมัน
นี่มันรสชาติอะไรกันเนี่ยกลิ่นก็แปลกแล้วรสชาติก็แบบแปลกๆนิดนึงอ่ะอธิบายไม่ถูกมันแบบ
ความอร่อย
มันจะเผ็ดมาข้างหลังเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่แปลกสุดก็คือกลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นแบบอีหยังวะ
ใช่ กินแบบฮะ เป็นสิบ
สอง
เอาไปสักสี่แล้วกัน
บางคนอาจจะชอบก็ได้ต้องไปลองดูกับตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับเราก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่า ราคา ยี่สิบห้า บาทนะไปลองได้
นึกว่าจะเล่นมุก
มันน่ากินมากนะเอาจริงมันรสชาติอะไรกันเนี่ย